สวิตเนี่ยปัจจุบันแล้วเขาบอกเลยเขาเป็นประเทศที่เป็นกลาง องค์กรนานาชาติ ใหญ่ๆ ที่เป็น W ทั้งหมดอะ WHO WTO นะครับ Olympic World อะไร FIFA ต่างๆ เนี่ยสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ในประเทศสวิต อ๋อ ทหารสวิสอะ นิดหนึ่งประชากรทุกคนชาวสวิตเซอร์แลนด์ที่เป็นผู้ชายสำนักงานใหญ่อยู่ที่นี่นะเวลาเขาคิดค้นพวกอาหารพวก ingredient พวกช็อกโกแลต คนนครปฐม นครปฐมก็มี10 กว่าไร่นะ <laughs> เนี่ยภาระของเราไม่อยากแบ่งให้ใครเราต้องดูแลด้วยตัวเราเอง นะครับ ก็เตรียมไว้ครับท่านละขวดอยู่แล้วนะครับ ตรงๆไปเลยครับเผื่อท่านใดฟังผมและหิวน้ำ นะครับ นะแล้วก็อาหารสวิตจะมีเขาเรียกฟองดู เป็นชีสแล้วก็จิ้มลงไปพาลูกค้าไปกินเสร็จแล้วก็กินแล้วบอกขอลองอาหาร เพราะว่าถ้าคนไม่ชอบชีสนะ เขาบอกว่าเขาทานไม่ได้เลยกลิ่นชีสกลิ่นอะไรพวกเนี้ย นะครับโอ้ วัฒนธรรมไม่เหมือนกันไง เอ่อและอันนั้นคือเดี๋ยวนี้มีคนที่เป็นอินเดียมาเยอะข้าวพวกนี้ก็นำเข้า บ้านเราบอกว่าไม่สุกแต่คนยุโรปเขาเรียกว่าอะไรนะ คนอิตาเลียนเขามีศัพท์ว่า al dente ก็คือพอดีของเรา นะครับพาลูกค้าไปกินในเนี่ยอะไรริซอตโต้เขาบอกว่า ไม่อร่อย แล้วก็สังเกตว่าอาหารที่เนี่ยพวกแฮมพวกเบคอนพวกอะไรที่เป็นคล้ายๆไส้กรอกแพงมาก นั่นคือคนชอบไงมันไม่ใช่ว่าทุกคนจะชอบอย่างนั้น อย่างปลาร้าเนี่ยบางคนไม่ทานใช่ไหมไม่ได้ไฮโซนะแต่คือพอได้กลิ่นแล้วเรารู้สึกว่า มันไม่ใช่อ่ะนะครับ เออ ใช่ไหมแล้วก็อะไรทุเรียนอย่างเงี้ยโอ้คนชอบบอกหอมหอม คนไม่ชอบบอกเหม็นเหม็น นิดนึงนะครับ แต่โทรศัพท์รุ่นใหม่ๆไม่น่าเป็นแล้วคือข้างบนอากาศมันเย็นมากเวลาที่เราโทรศัพท์ออกจากปลายลู่อ่ะมันโดนอากาศเย็นๆอย่างนั้นแหละนะครับแต่วิธีแก้ไขก็คือเอากลับมาไว้ที่ตัวเราได้
ตอนนี้มาถึงสถานีที่จะ ขึ้นกระเช้าไปสู่ เทือกเขา Titlis นะฮะ เดี๋ยวคงได้เห็นภาพความสวยงามด้านบน หิมะยังมีอยู่ครับ
ปล่อยพี่ มี3
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปสู่ยอดเขานะฮะ ตอนนี้มาถึง แองเกิลเบิร์ก นะฮะซึ่งจะขึ้นกระเช้าด้านหลังครับ ไปสู่ยอดเขา เขาบอกว่ามี องศาอยู่ที่ประมาณ-5 องศา ครับ ด้านหลังก็จะเป็นกระเช้า เดี๋ยวสักครู่จะขึ้นไปสู่เทือกเขาด้านบนนะฮะ อากาศเย็นมาก คนก็เยอะด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูวิวนะฮะสำหรับใครที่มีโอกาสได้มาก็อยากให้ชมแล้วมีความสุขนะครับ เห็นวิว 360 องศา บนเทือกเขานะฮะ ที่นี่คือแองเกิลเบิร์กนะครับ สวยงามครับหิมะคลุมไปทั่ว เตรียมบินละ คิดลิก เดี๋ยวเตรียมไปขึ้นกระเช้ากันแล้วนะ
ไปจะได้เห็นแล้วมาถ่ายยิงแล้วเรากลับมาไง ไม่งั้นมันจะต้องมาเสีย โอเคเอาพี่นันเก็บเอาไว้เป็นสแปร์ของแม่นะหนึ่งสอง
หันหลังก็ได้เปรียบ
โอ้ยอยู่ดีขนาดเนอะ เนี่ยมันเห็น
เขาถ่ายเนี่ยถูกแล้วเขาต้องถ่ายลงไปไง โอ้ เดี๋ยวเราต้องอย่างเด้อ